สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ซิมิลันซีฟู้ดราชพฤกษ์นะครับ จะพามากินบุฟเฟ่อาหารทะเลที่เขามีกุ้งมังกรด้วยนะครับ ราคาบุฟเฟ่เริ่มต้นที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะได้ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด เมนูตามนี้นะครับ แล้วก็จะมี แปดเก้าเก้า ครับ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็น หกสิบแปด เมนู ส่วนราคา หนึ่งสองเก้าเก้า ก็จะมีกุ้งมังกร กุ้งแม่น้ำเผา กุ้งลายเสือ ปูม้าแกะด้วยนะครับ สั่งได้ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด เมนู และเครื่องดื่ม refill นะครับ สามสิบเก้า บาท เติมได้ไม่อั้น และนอกจากบุฟเฟ่แล้วที่นี่ก็ยังมี à la carte ด้วยเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองครับ มีทั้งซีฟู้ดปิ้งย่างอาหารไทยอาหารจานเดียว แต่เดี๋ยววันนี้เราจะคัดมาเฉพาะที่คนชอบสั่งกันเยอะๆนะครับ ที่นี่เป็นบุฟเฟ่แบบสไตล์ à la carte ก็คือเขาจะทำใหม่จานต่อจาน ไม่มีการทำทิ้งไว้นะครับ รับรองความสดใหม่และความรวดเร็ว ไฮไลท์อยู่ที่อันนี้เลย กุ้งมังกรอบชีส เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าเขาทำกันยังไงนะครับ ไซส์นี้น่าจะประมาณ สองถึงสาม ตัวโล พอออเดอร์เข้าปุ๊บเขาก็จะทำสดๆเลย ได้มาก็ต้องเอามาผ่าหลังกันก่อน ตัวนี้เนี่ยเขาจะเอาไปอบชีสนะครับ ผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องเอาไปนึ่ง ต้องรอนิดนึงนะครับ พอกุ้งสุกแล้วก็จะใส่ชีสลงไปแล้วก็อบต่อจนชีสละลาย แล้วก็มา burn ไฟให้มันหอมเลยนะครับ เสร็จแล้วเมนูกุ้งมังกรอบชีสนะครับ แนะนำให้รีบกินหน่อยนะครับ ชีสมันจะได้ยืดๆแบบนี้ แล้วเนื้อเนี่ยมันแน่นมากๆ แล้วการที่เขาเอาไปนึ่งเนี่ยความชุ่มฉ่ำความหวานมันจะยังอยู่ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปฉ่ำๆแบบนี้แล้วก็กินได้เลยนะครับ ความอร่อยของกุ้งมังกรก็คือความสุกพอดี ไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยนะครับ นึ่งแบบนี้ดีที่สุดครับ แล้วเนื้อมันเนี่ยแน่นหนึบแต่ไม่เหนียวนะฮะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาแซ่บจริงๆ ราคา หนึ่งพัน นิดๆได้กุ้งมังกรแบบนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ ต่อมาเป็นกุ้งแม่น้ำย่าง สั่งปุ๊บย่างเลยเหมือนกัน เขาจะผ่าหัวแล้วดูมันกุ้งดิครับ โอ้โห นี่มันกุ้งแท้ๆเลยนะ ย่างอบปิดฝาไว้แบบนี้ประมาณ ห้า นาที เสร็จแล้วก็ออกมาเนื้อจะฟูมันเยิ้มเดือดปุดๆแบบนี้นะครับ ใช้ได้แล้ว เสร็จเรียบร้อยกับเมนูกุ้งแม่น้ำเผา ทั้งกุ้งแม่น้ำและกุ้งมังกรนะครับ ก็จะอยู่ในราคาบุฟเฟ่ต์หนึ่งสองเก้าเก้า นะครับ ในราคาผู้บริโภคเนี่ยยังไงยืนยันว่า สอง อย่างนี้ก็ cover ราคาแล้วนะครับ แล้วก็คุณภาพของความสดของกุ้งแม่น้ำเนี่ยนะครับ คุณดูดิฮะ ใครอยู่แถวราชพฤกษ์เนี่ยไม่ต้องมาไกลถึงอยุธยาแล้วนะครับ ดูมันกุ้งไหลเป็นลาวาน่ากินมากๆเลยครับ ขออภัยด้วยนะฮะ ถ้าเกิดใครเปิดเจอตอนดึกๆ กุ้งเผาร้อนๆ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปแบบนี้เนี่ยมันจะไม่อร่อยได้ยังไงล่ะครับ เต็มปากเต็มคำมากๆเลยเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวลองแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มดูบ้าง แค่จิ้มมันกุ้งแบบนี้ก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ ต้องมาเองเท่านั้น ยังไม่หมดนะครับ มีกุ้งก็ต้องมีปู ในราคา หนึ่งสองเก้าเก้า เนี่ยคุณก็จะได้ทานเป็นปูม้าแกะที่เขาจะเอาปูสดๆไปนึ่งแล้วแกะให้เรียบร้อยแบบนี้ ก็จะมีทั้งเนื้ออกปู ก้ามปู กันเชียงปู ปูนี่ก็สั่งได้ไม่อั้นนะครับ ปูม้าเนื้อแน่นสดหวาน ใครชอบกินปูเนี่ยก็กินให้หนำใจไปเลยครับ มีปูแกะแล้วก็ต้องมีปูแบบไม่แกะด้วยนะครับ เป็นปูม้านึ่งหนึ่งที่จะมีสองตัว ปูม้าเอกลักษณ์ก็คือเนื้อจะหวานอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีไข่ด้วยนะครับ ระหว่างที่เขาย่างปูย่างกุ้งกันอยู่ กุ้งก้ามกรามสดๆเป็นๆก็เดินทางมาถึงพอดีเลย มาถึงก็ต้องน็อกน้ำแข็งทันทีเพื่อรักษาความสด กุ้งนี่ก็จะเอาไปทำได้หลายเมนูนะครับ กุ้งเผา กุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งทอดกระเทียม กุ้งผัดผงกะหรี่ แล้วก็อีกมากมายเลยนะครับ ประมาณ สิบสาม เมนูได้นะที่เห็นในใบเมนู วันนี้เราก็สั่งกุ้งเผาจานหนึ่งเขาก็จะเสิร์ฟแบบนี้นะครับสี่ตัว ถ้าไม่พอก็สั่งเพิ่ม กุ้งตัวใหญ่นะ แล้วก็เนื้อแน่นสดกรอบหัวมันเยิ้มทุกตัวเหมือนกัน อันนี้เป็นหมึกกระดองย่างนะครับ แล้วก็จะมีหอยเชลล์ย่างเนยอ่ะอันนี้วิธีทำของเขาก็จะหยอดเนยลงไปแล้วก็ย่างให้มันหอมสุกกำลังดี หอยเชลล์ย่างเนยนี่ก็กินได้ทุกราคานะครับ เนื้อหนึบหอมเนย แล้วก็ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ อันนี้มันจะตัดเลี่ยนได้ดี ยังไม่หมดครับ อันนี้คือปูนิ่มทอดกระเทียม ทอดใหม่ทุกจาน ส่วนจานนี้ก็เป็นปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว ปลากระพงเขาก็จะแร่เป็นชิ้นๆมาให้ ส่วนน้ำซีอิ๊วก็จะออกหวานหน่อยนะครับ อันนี้เป็นปลากระพงทอดราดน้ำปลามา สี่ ชิ้นนะครับกำลังดีเลย ส่วนชามนี้ก็เป็นต้มยำปลาทูใส่กะเพรา อันนี้รสชาติน่าจะออกไปทางโป๊แตกนะครับ จะเปรี้ยวๆเผ็ดๆหอมใบกะเพราอร่อยดีครับ และนี่นะครับหอยนางรมตัวใหญ่สดนะครับหนึ่งที่จะมี สี่ ตัว มีน้ำพริกเผาหอมเจียวและน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วย หอยก็สดดีนะครับ และนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งใน เจ็ดสิบ กว่าเมนูของซิมิลันซีฟู้ดเขานะครับ นอกจากบุฟเฟ่ต์แล้วเขาก็จะมีเป็นเซตเมนูมาให้ด้วย มี สอง ราคาเลือก สี่ถึงห้า เมนูตามนี้นะครับ ร้านซิมิลันซีฟู้ดราชพฤกษ์นะครับ พิกัดเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงไปจนถึง สี่ ทุ่ม มีที่จอดรถหน้าร้านนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะครับ ร้านซิมิลันซีฟู้ดครับผม สวัสดีครับ